อย่าง โลกียจิตนี้พูดโดยรวมนะคะยังไม่ได้อธิบายเป็นทีละอย่างทีละอย่างว่าพรหมไปเกี่ยวข้องกับกามคุณได้อย่างไรอีกอย่างเงี้ยนะพรหมมีกามคุณอะไรที่ทำให้ท่านยังติดอยู่ในภพภูมิของท่านตรงนั้นยังไม่ได้พูดนะคะอันนี้ยังไม่ได้พูดนะ เอาไว้ก่อนอันนั้นมันเป็นเรื่องรายละเอียดเก็บไว้ก่อน ต่อไปค่ะหัวข้อที่ห้าเหตุ เหตุมีสองอย่างท่านแยกเป็นอเหตุกะกับสเหตุกะ เหตุนี้มีหกจำได้ไหมคะ พูดไปหลายครั้งเกี่ยวกับเรื่องของเหตุหกเหตุหกมีโลภะเหตุโทสะเหตุโมหะเหตุอโลภะเหตุอโทสะเหตุอโมหะเหตุคุณลุงจำได้ไหมคะเหตุมีทั้งหมดหกอย่างคุณครูข้างหลังสองท่านจำได้นะคะนั่นแหละค่ะเพราะนั้นเหตุมีหกอย่างเหตุทั้งหกนี้จะต้องไปประกอบกับจิตอย่างเช่นมีอกุศลจิตสิบสองเนี่ยจะต้องมีเหตุสามละเหตุสามก็คือโลภะเหตุโทสะเหตุโมหะเหตุ เพราะอะไรจึงบอกว่าโลภะโทสะโมหะไปอยู่ในจิตที่เป็นอกุศลเนี่ยอกุศลจิตสิบสองเนี่ยเป็นจิตที่มีเหตุว่าโดยรวมทั้งหมดเลยนะคะมีได้ทุกดวงส่วนอเหตุกจิตเนี่ยเป็นจิตที่ไม่มีเหตุหกเข้าประกอบเลยเหตุที่เราพูดถึงตะกี้นะคะไม่มีนะและจิตที่นอกเหนือจากนี้มีเหตุ เหตุเหตุสามค่ะเหตุอีกสามเหตุสามอย่างเป็นเหตุไม่ดีมาอยู่ในสิบสองนี้โลภะโทสะโมหะเข้าใจนะคะเว้นมาตั้งแต่มหากุศลลงมาทั้งหมดนี้อันนี้ว่าโดยรวมนะคะมีสามเหตุที่เหลือคืออโลภะอโทสะอโมหะนี่ค่ะ ดังนั้นจิตที่ไม่มีเหตุหกเข้า มีแค่อเหตุกจิตสิบแปดเท่านั้น จำได้นะคะอเหตุกจิตสิบแปดอยู่ตรงนี้ค่ะ คือถ้าแยกออกมาว่าว่าโดยเหตุมีสอง เหตุเพทนัยอะค่ะว่าโดยเหตุเพทนัยนะมีสอง สองนี้เราแยกเป็นอเหตุกะหนึ่งกลุ่ม ที่เหลือเป็นสเหตุกะทั้งหมดอีกหนึ่งกลุ่มเข้าใจใช่ไหมคะ ในหนึ่งกลุ่มนั้นจะมีจิตกี่ดวงยังไม่ได้บอกใช่ไหมคะแค่แยกกลุ่มใหญ่เป็นสองกลุ่มเท่านั้นใช่ไหมคะ ถ้าเป็นอเหตุกะมีสิบแปด ที่เหลือจากสิบแปดมีเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะ ตรงนี้มีไหมฮะนี่ค่ะ มีเจ็ดสิบเอ็ดหรือหนึ่งร้อยสาม ที่เหลือนะคะที่เหลือจากอเหสิบแปดนะคะ ป้าต้อยทันหรือเปล่าฮะอเหตุกจิตมีสิบแปดตรงนี้นะป้าต้อยทันนะ
ไม่ได้เขียน
ไม่ได้เขียน
ถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวค่อยไปเขียน
ถ่ายถ่ายรูปไปแล้วเดี๋ยวมาค่อยไปเขียนนะได้ อ่ะว่าโดยฌาน ต่อไปว่าโดยฌานอยู่ในหนังสือนั่นแหละค่ะ แต่ว่าจะให้เอ่อให้ให้ฝึกดูตรงนี้เราจะได้จำรูปแบบเพราะว่าในหนังสือทำให้เราจำได้ยากนะคะ ว่าโดยฌานฌานท่านแบ่งแบ่งแบ่งเอาเป็นสองหัวข้อใหญ่ สองหัวข้อข้อใหญ่นี้สองหัวข้อใหญ่นี้จะมีจิตกี่ดวงนั่นน่ะยังไม่ได้บอกใช่ไหมคะสองหัวข้อใหญ่ก่อนจิตที่มีองค์ฌานเข้าประกอบและไม่มีองค์ฌานเข้าประกอบอย่างนี้นะ จิตที่มีองค์ฌานเข้าประกอบมีตั้งแต่ตรงนี้นะฮะ ตั้งแต่ตรงนี้ลงมานี้ ฌานที่เรียกว่าอัปปนาฌานนะฌานที่แนบแน่นมีทั้งหมดหกสิบเจ็ดไหมฮะ ในนี้ไม่ได้เขียนให้ใช่ไหมฮะอ่า ดูนะ สิบห้า สิบสอง แล้วก็ สี่สิบใช่ไหมคะ
หกสิบเจ็ด ฌานอยู่นะ
อ่านี่ค่ะหกสิบเจ็ดสิบห้า สิบห้าสิบสองสี่สิบ เนี่ย ส่วนอาฌานก็ทั้งหมดห้าสิบสี่ ฌานนี้มุ่งหมายว่าอัปปนาฌานนะคะ เพราะว่าจิตที่อยู่ข้างบนเนี้ยก็มีองค์ฌานเข้าประกอบปะปลายนะคะแต่ว่าไม่เรียกว่าอัปปนาฌาน จะเป็นฌานระดับ เล็กๆน้อยๆเช่นว่าสมาธิเล็กน้อยคณิกสมาธิก็เป็นฌานได้ อุปจารสมาธิก็เป็นฌานอย่างเงี้ยนะคะคำว่าสมาธิก็คือตัวฌานก็คือตั้งมั่นใช่ไหมเป็นตัวเพ่งอารมณ์เป็นตัวตั้งมั่นแล้ว เมื่อเมื่อสมาธิเกิดก็คือตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์ เข้าใจนะคะนะก็เรียกว่าเพ่งเพ่งอารมณ์ ส่วนมากเนี่ยอย่างการ ทำบุญครั้งหนึ่งมหากุศลเกิดอย่างเงี้ย จิตเนี่ยน้อมไปหาวัตถุทานตะกี้หาที่ท่านทั้งหลายกระทำกิจตะกี้นะก่อนที่เราจะเรียนนะ นะ วัตถุชนิดนั้นเรียกว่าวัตถุทานวัตถุที่จะให้เพราะว่าทานแปลว่าให้ คำว่าทานะเนี่ยนะคะแปลว่าให้